สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม จี พี ที Shop นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวระบบที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ก็เป็นระบบที่ลูกค้าบีบมาก็คือเล่นเกมเพื่อลดความเครียดนะครับของ ตัวเองนะครับ ก็ โดยใช้มินิเกมนะครับทั่วไปนะครับ ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ก็ผมก็ได้เพิ่ม option อะไรไปก็ นะครับ ประมาณอ่าเดี๋ยว สาธิตให้ดูนะครับ ก็สามารถ config ก็สามารถเซตได้ปกติเลยนะครับมินิเกมตามปกติเลย แล้วก็มีเพิ่มอ่า status เพิ่มเวลานะครับ เล่นพลาดนะครับ เพราะว่าเลือดนี่เอ้ยไม่ใช่อ่าไอตัว หลอดเลือดของไอไอตัวความเครียดนะครับ มันจะเป็นการลดนะ อ่าแล้วก็ลดเวลาเล่นชนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วงเวลานะครับที่อ่าก็ทำคล้ายๆการจับคู่อะไรเงี้ยครับหน่วงไว้นะครับ ก็เป็น อันนี้ในราคาไม่เกินพันนะลูกค้าสั่ง custom มาโอเค ก็ สุ่มหาคู่อะไรก็อ่ามันเป็นเวลาหน่วงระหว่างที่เราเล่นไปแล้วแล้วเรารอรอเพื่อมินิเกมจะขึ้นมานะครับ จาก ห้าพัน ถึงหมื่นนะครับเป็นเวลาหน่วงรออ่าอันนี้ก็เป็นเวลาชนะก็หน่วงเหมือนเดิมนะครับ ก็หน่วง ชนะจะมีท่าดีใจนะครับโอเค ก็เทคนี้จะเป็นเทคบนหัวนะครับ ที่เพิ่ม option เนี่ยตรงเนี้ยเพิ่ม option ให้ลูกค้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าอ่ามันจะเป็นยังไงโอเค test เลยอ่ะลองเล่นเกมดูครับ เดี๋ยวให้น้องเล่นเกมนะครับโอเคนี่ครับ เวลาคนเล่นเกมนะครับก็จะมีบนหัวขึ้นมาว่าคนเนี้ยกำลังเล่นเกมอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินออกจากระยะนะครับ เห็นไหม ก็จะมีระยะบอกนะครับว่าก็จะเป็นระยะระยะนะโอเค ก็ไม่ได้ทำให้หน่วงอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ที่คอมโอเคอ่ะผมเล่นบ้างนะครับ ทำให้ดูกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นเวลาหน่วงที่เราตั้งไว้นะครับห้าพันเอ้ย เท่าไหร่วะลืมนั่นแหละอ่ะนี่เกมมาละ อ่าพอเล่นชนะก็จะเป็นท่าดีใจนะครับ ก็หลอดอ่าเดี๋ยวมันก็จะลบ status ให้นะ อันนี้คือหลอดเลือด อันนี้มันลบไปแล้วนะ แต่ว่าคือว่าหลอดเลือดตัวเนี้ยมันไม่ใช่อ่า real time นะครับ มันเป็น เวลาอัปเดต status มันจะมันจะเป็นหลอดเลือดตัวเก่าอ่ะ มันเลยอ่านั่นแหละครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่มันลดนะครับ มันลด อ่าเดี๋ยวรอรอดู อ่าพอชนะมันก็จะลดนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นพลาดนะ อืม โอเค โอเค อ่าพลาดแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับพอพลาด อ่า เพิ่มแล้วเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะผมปรับลดไว้น้อยมาก เพราะว่าผม register ตัว status ตัวเนี้ยไปประมาณล้านหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งแทบไม่ลดเลย นิดเดียวเอง อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบที่ทำขึ้นมาให้ลูกค้านะครับ โอเค อ่ะลองยกเลิก ยกเลิก ยกเลิก อ่า การยกเลิกนะครับ ถ้าสมมติเราเล่นอยู่เงี้ย เราสามารถยกเลิกเล่นได้นะ โดยการกด X นะครับ เห็นไหม กด X ก็จะยกเลิกเล่น อุ้ยอุ้ยโอ้โห เด้งแล้ว หลอดเลือดเด้งแล้วเกินครึ่ง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองละมองหาร้านขายสคริปต์อะไรอย่างนี้ก็ฝากด้วยนะครับ กับโอกาสวันนี้ไปละ